ผบ.กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับ ได้มาร่วมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานในการที่ จับกุมนะครับยาบ้านะครับ
ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ย โดยภาระหน้าที่ได้รับภารกิจจาก รัฐบาล โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านแม่ทัพได้เน้นย้ำสั่งการให้ กองกำลังป้องกันชายแดน โดยเฉพาะกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี
อยู่ในรถส่วนบุคคล นะครับ ช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือช่วงเวลาประมาณ 6:10 น.นะครับ ตรวจพบในช่องเลนขาเข้าประเทศนะครับพฤติกรรมของผู้ขับขี่นะครับมีพิรุธในส่วนตรงนี้ประกอบกับสายข่าวที่เราได้วางไว้ จึงได้ทำการตรวจสอบอย่างละเอียด
แกะไหมคะว่า พอเปิดมาเจอซีลนั่นคือสีชมพู
ข่าวถ่ายได้ไหมครับ
คือพอเปิดท้ายเนี่ยตอนนั้นมีเบาะนะคะตอนนั้นมีเบาะอยู่พอเปิดมาเจออย่างเงี้ยก็คือ แล้วเด็กมาดู ว่าสีอันเนี้ยขนาดเนี้ย
พื้นเดิมจะเท่านี้แต่เนี่ยเขายกสูงขึ้นซึ่งเบาะจะสูงขึ้นสังเกต
เนี่ย999สีแดง
มีเป็นแอปเปิ้ลค่ะ
มีแดงเหมือนกัน
ใครมีถุงมือเนี่ย
เชิญท่านเลยครับจะได้เชิญให้ท่านนำทางอะไรไม่เป็นไรเชิญท่านเลยครับเชิญท่านเลย